ประเด็นที่คุณดี้นิติพงษ์มาสะกิดว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะ คุณดี้นิติพงษ์หอนาคนะคะได้เปิดประเด็นหลังจากที่มีประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
ลงนามโดยคุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการเนี่ยนะคะ
อันนี้แกติงใช่ไหม
แกติ่งเพราะว่าอะไร เพราะว่าในประกาศเนี่ยมันมีการระบุไว้ในข้อ 3 เขียนว่าให้หน่วยงานในสังกัดและสถานศึกษาทุกแห่ง
ค่ะ
งดจัดงานที่มีบรรยากาศรื่นเริงทุกประเภทเป็นเวลา 1 ปี
อืมอืมค่ะ
เขียนแบบนี้ไงนะย้ำนะคะ เขาเขียนว่าให้หน่วยงานในสังกัดและสถานศึกษาทุกแห่งงดจัดงานที่มีบรรยากาศรื่นเริงทุกประเภทเป็นเวลา 1 ปีค่ะ
อันนี้ความเข้าใจถ้าเราฟังแต่เริ่มแรกเลยนะ พวกแบบงานรียูเนียน พวกงานกิจกรรมกีฬา ต่างๆใช่ไหมคะ ก็ต้องห้ามจัด
ก็เขาเขียนว่างดจัดงานที่มีบรรยากาศ
อืม
รื่นเริงทุกประเภท ใช่ไหมมันก็คลุมไว้ขนาดเนี้ย มันก็เลยมีเสียงเริ่มจะเซ็งแซ่จากผู้ปกครองจากธุรกิจที่เกี่ยวกับงาน
อืม
เช่นธุรกิจที่เกี่ยวกับชุดแฟนซีต่างๆของเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็มีส่งเสียงออกมา แล้วก็มีเสียงหนึ่งที่โบคิดว่ามีพลังสุดๆ คือเสียงของพี่ดี้นิติพงษ์หอนาค
อืมอืม
ทำไมถึงมีพลัง พี่ดี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของคนที่อนุรักษ์นิยม
อืม
ค่อนข้างจะสุดเลย คือเป็นแถวหน้าของฝั่งอนุรักษ์นิยมเลยในส่วนของภาคประชาชน
อืม
พี่ดี้ได้โพสต์ค่อนข้างแรงนะ ต้องขออนุญาตอ่านในฐานะที่มันเป็นข่าวนะคะ โพสต์ Facebook ค่ะ พร้อมกับหนังสือคำสั่งที่มีถ้อยคำเมื่อกี้นะ ซึ่งเนื้อหาหลักคือให้สถานศึกษาทุกแห่งงดจัดงานที่มีบรรยากาศรื่นเริง1ปีเนี่ยนะคะ โดย พี่ดี้บอกว่า นายกอนุทินกลับจากมาเลช่วยเรียก <laughs> จะอ่านดีไหม พี่ดี้บอกว่าช่วยเรียกยายรัฐมนตรีเอ๋อนี่มาอบรมให้ฉลาด และเปลี่ยนนโยบายคำสั่งแบบเด็ดขาดแต่ตื้นเขินนี้ ให้มีแนวทางที่มีกุศโลบายที่ฉลาดกว่านี้หน่อยเถิด ถ้าเปลี่ยนนางไปกระทรวงอื่นที่มีผลต่อเยาวชนน้อยกว่านี้ได้ก็จะเป็นพระคุณยิ่ง เข้าใจว่าเป็นข้อความที่มาจากอารมณ์ความรู้สึก
อืม
พออ่านต่อมาจะรู้ว่าทำไมถึงมีอารมณ์ความรู้สึกมากขนาดนี้นะคะ พี่ดีบอกว่าผู้บริหารจำไว้เป็นบทเรียนว่าในมุมกลับที่ดูเป็นการถวายความจงรักภักดีอย่างสูงและเคร่งครัดนั้น อาจจะกลับกลายเป็นการทำให้ความโกรธเคืองของผู้ได้รับผลกระทบพุ่งตรงไปสู่สถาบันเบื้องสูง
อืม
โดยที่พระองค์ท่านไม่ทรงรู้เรื่องด้วยเลย
อืม
ประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งการประนีประนอม อันนี้ในเครื่องหมายคำพูด เป็นพระราชบัญญัติพระราชดำรัสตอบเมื่อครั้งมีผู้สื่อข่าวต่างประเทศสัมภาษณ์สดหน้าพระบรมมหาราชวัง เมื่อครั้งเสด็จพระราชพิธีและทรงทักทายกับหมู่พสกนิกรจำนวนมาก
อืม
ครั้งนั้น เขามีอารมณ์ความรู้สึกเยอะเพราะเขารู้สึกว่า action อะไรที่มันล้นเกินแบบเนี้ยมันจะทำให้ที่สุดแล้วเนี่ยส่งผลกระทบกับสถาบัน
อืม
นะคะก็ถือว่าเป็นเหตุผลที่ควรรับฟังแม้ว่าบางถ้อยคำอาจจะรุนแรงไปบ้างแต่โบคิดว่าบางครั้งถ้าไม่พูดแบบตรงๆก็อาจจะยังไม่รู้สึก แต่ครั้นพูดตรงขนาดนี้แล้วเนี่ย action จากทางกระทรวงศึกษาจากท่านรัฐมนตรีเป็นยังไงในวันนี้
ล่าสุดเนี่ยออกมาใช่ไหมคะก็ออกมาเหมือนประกาศเป็นกรอบการปฏิบัติ
ค่ะ อือหือ
ทั้งหมดเนี่ย3ข้อด้วยกันนะคะซึ่งทางรัฐมนตรีนฤมลเนี่ยก็ออกมาบอกว่าประกาศแนวปฏิบัติที่ชัดเจนและรายละเอียดต่างๆเนี่ยได้มีการประกาศไปยังหน่วยงานราชการและองค์กรในกำกับซึ่งจะยึดกรอบ3แนวทางปฏิบัติก็คือเรื่องของ1กิจกรรมภายในหลักสูตรและกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่มีผลดีต่อพัฒนาการของเด็กเนี่ยให้สามารถดำเนินการได้ตามปกติอันนี้ไม่ห้ามไม่งดนะคะ2กิจกรรมที่เป็นไปตามประเพณีวัฒนธรรมชนชาติหรือศาสนาใดก็สามารถดำเนินการได้ตามปกติไม่ห้ามไม่ลด แล้วก็3กิจกรรมที่มีลักษณะรื่นเริงที่อยู่นอกเหนือข้อ1ข้อ2ก็ให้แต่ละหน่วยงานของกระทรวงศึกษาธิการพิจารณาว่าจะปรับรูปแบบอย่างไรให้สอดคล้องกับสถานการณ์อ่ะก็เป็น หัวข้อหลักๆซึ่งก็ต้องไปถอดกันนะในความหมายกัน
<chuckles>
มันคลุมกว้างอ่ะ
คืออยู่ดีๆเนี่ยท่านก็สร้างความซับซ้อนขึ้นมาโดยไม่จำเป็นนะคะ
อ่าฮะ
สิ่งที่ควรทำเนี่ยคือการประกาศยกเลิกประกาศฉบับนั้นไปเลย
อืม
แล้วก็ออกประกาศใหม่โดยไม่มีข้อ3
อืม
เพราะพอมีข้อ3แล้วเนี่ยยิ่งอธิบายเนี่ยมันก็ ยังไงอะคะ
กิจกรรมอื่นๆนี่เราก็ต้องนั่งนึกไปถึงอ่ะคอนเสิร์ตใช่ไหม
แล้วเสร็จแล้วตรรกะมันคืออะไรพี่แป๋วอย่างอันเนี้ยบอกว่าถ้าตามประเพณีและวัฒนธรรมจัดได้ใช่ไหมคะ
อืม อืม
สงกรานต์รื่นเริงอยู่แล้วตรุษจีนรื่นเริงอยู่แล้วแต่เสร็จแล้วถ้านอกจากนั้นไม่ให้เอางานวันเกิดของเด็ก
เออ
ในห้องเขาจะจัดให้เพื่อนงี้ได้ไหม คือมันทำให้เกิดคำถามที่ไม่จำเป็นอ่ะ
อืม
แล้วถ้าบอกว่าวันเกิดไม่ให้จัดเพราะว่ามันรื่นเริงแล้วมันไม่ใช่ประเพณีแล้วคุณเอาเหตุผลอะไรอ่ะ
อืมอืม อืม
เทียบวันเกิดกับตรุษจีนอ่ะ
อืม
เหตุผลอะไรอีกอ่ะคือมัน
คือมาเอาแค่เร็วๆนี้ก็ปลายปีนี้ก็มีแล้วนะ
ใช่
งานต่างๆที่ แต่ละคนเขาก็ เอาตรงๆอะนะในช่วงปีใหม่สงกรานต์เนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบว่า เงินสะพัด
ใช
ในระบบเศรษฐกิจมากๆอะถ้าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีผลต่อ
่
ลมหายใจของคนที่เขาต้องทำมาหากินที่เกี่ยวเนื่องกับกิจกรรมเหล่านี้
ค่าน้ำค่าไฟอยู่เหมือนเดิม
อาใช่
ค่าเทอมลูกอยู่เหมือนเดิม
อืม
อันเนี้ยมันคือสรุปว่านะปัญหาของเรื่องเนี้ย เป็นการสร้าง ปัญหาที่ไม่จำเป็น
อืม
ทุกอย่างอะค่ะที่เกิดขึ้นในโรงเรียนอะมันมีความรื่นเริงอยู่แล้ว
อืม
แล้วคุณกำหนดไว้ตั้งปีหนึ่งคุณจะให้แบบทุกครั้งที่เขาอยากจะจัดอะไรทุกคนต้องมาเกรงเราต้องมาเถียงกันในโรงเรียนผู้ปกครองต้องเถียงกันอย่างนี้เหรอ
อืม อืมอืม
เนี่ยคือเกิดจากไม่สิ่งที่ไม่จำเป็นต้องเกิดเลยอะ
ทีนี้ถ้ามาถามอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ
ค่ะ
สำหรับความเห็นส่วนตัวเราโอเคเรื่องที่ท่านนายกขอความร่วมมือเรื่องสีสันเสื้อผ้าอันนี้เราเห็นด้วยว่าทำได้มันไม่ใช่เรื่องยากที่ทุกคนจะทำ
เออไม่มีใครบ่นนะเออ
ใช่ แต่เรื่องของกิจกรรมหรือ อาชีพรื่นเริงอาชีพต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการที่จะต้องมีการจัดแสดงหรืออะไรต่างๆเราคิดว่าให้เขาทำไปเพราะว่าภาครัฐเขามีพื้นที่ของการแสดงความอาลัยให้กับประชาชนทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมคะในพื้นที่สนามหลวงพระบรมราชวังมีอยู่แล้วไงเพราะงั้นตรงนั้นน่ะ
อืม อืม อืม
คนที่ต้องการไปแสดงออกในความรู้สึกนี้คุณก็สวมชุดตาม
ใช่
กฎกติกาที่เขาบอกแล้วก็ไป่
เขาเปิดพื้นที
ร่วมลงนามถวายความอาลัยให้กับพระองค์ท่านได้ส่วนสิ่งที่จะต้องใช้ชีวิตกันในความเป็นจริง
อืม
ของประเทศนี้ต้องให้เขาดำเนินไปตามปกติ
เพราะว่าพี่ดี้อะเตือนสติไว้ดีมากแล้วก็ตรงค่ะ
อืม ใช่ เพราะงั้นอ่ะก็
ค่ะ
ว่ากันหลังจากนี้นะผลจะกระทบจะเกิดขึ้นอย่างไรต่อไปกับ ท่านรัฐมนตรีนฤมล <chuckles> ท่านจะกลับลำทันไหมตอนนี้ น่าจะโดนใส่ไปหลายชุดแล้วเหมือนกัน